สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับ Kewstory อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารไทยในเมือง Västervik นะคะ ชื่อว่าร้านไทยร้อยเอ็ด ตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วเราจะมากินบุฟเฟ่กันช่วงเที่ยงนะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เราก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายวิดีโอนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ไปดูอาหารกันว่ามีอะไรกินบ้างนะคะ วันนี้ราคาบุฟเฟ่นะคะ ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าโครนเราได้น้ำด้วยแล้วก็มีขนมคุกกี้อะไรเงี้ย ชากาแฟนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะคะก็วันนี้ก็จะมีโอ้ปอเปี๊ยะ แล้วก็เป็นปลาหมึกทอด มีกุ้งด้วย วันนี้มีกุ้งด้วยทุกคน ดูสิ ว้าว แล้วก็มีไก่ทอดนะคะ เอ่อ อันนี้เป็นอะไรอะ ผัดผักใส่เต้าหู้ ผัดเส้น แล้วก็จะมีพะแนง แล้วก็ต้มยำ น่ากินมาก อันนี้ก็จะเป็นผัดเนื้อนะคะ แล้วก็ผัดผักใส่ไก่